ฉี่ไม่เล็ด ตกขาวไม่มีใช้ชีวิตสบายค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหวานนะคะ พี่ชื่อหวานปีนี้อายุ 41 ปีนะคะ ปัจจุบันเนี่ยพี่เป็นพนักงานประจำบริษัทนะคะ แล้วก็คือมีลูก 3 คน ปัญหาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ โดยปกติแล้วอ่ะพี่จะเป็นคนที่แบบมีปัสสาวะเล็ด แล้วก็มีตกขาวค่อนข้างเยอะมาก เวลาไปออกกำลังกายหรือว่าออกไปข้างนอกอ่ะจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะมาก คือแบบออกกำลังกายแรงๆปุ๊บก็ต้องไปห้องน้ำก็ต้องไปล้างต้องไปอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็พี่ก็ลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูค่ะ ว่าเอ๊ะมันจะมีที่ไหนที่มันช่วยเรื่องตกขาวหรือปัสสาวะเล็ดให้เราสักนิดนึงไหมวันเนี้ยพี่ก็มาเจอที่นี่นะคะ พี่ลองมาทำดูโอเคมากค่ะ ปัสสาวะเล็ดไม่มีปัญหาออกกำลังกายแรงๆได้นะคะ แล้วก็ตกขาวคือลดน้อยลงมาก คือแทบไม่ต้องใส่เขาเรียกว่าแผ่นที่ว่ารองตกขาวอะค่ะเขาเรียกว่าแผ่นผ้าแผ่นอนามัยเล็กๆอะที่เราต้องใส่กันนะอันนี้ไม่ต้องใส่แล้วนะคะ ปัจจุบันนี้คือใช้ชีวิตได้ปกติดีมากทั้งที่ลูกสามละก็ไม่มีปัญหาตรงนี้เลยค่ะ